เดี๋ยวมองกล้องอย่างเดียวเลยนะครับ
ครับ
โอเค
โอเคครับกล้อง record ครับ
โอเคพร้อมครับ5 4 3 2
สวัสดีไหม สวัสดีครับ
ถามไปนิดนึงครับวันนี้เราได้มาเป็นตัวแทนที่อยู่ในงาน Urban Music Festival ด้วยเรารู้สึกยังไงบ้าง
ครับผมก็วันนี้รู้สึกดีใจนะครับ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะครับ ที่ได้ร่วมเป็นหนึ่งในคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่แบบนี้นะครับ ก็งานนี้เป็นงาน Urban Music Festival นะครับ ที่ทาง Grammy เนี่ยครับตั้งใจจะทำให้เป็นเทศกาลดนตรีที่ใหญ่ที่สุดที่จัดขึ้นในเมืองไทยที่จัดในเมืองอะครับ แล้วก็มีเราอยู่ในนั้นก็รู้สึกภูมิใจมากๆครับ แล้วก็เห็นว่าทุกคนมาเชียร์กันเยอะด้วยครับ
คือวันนี้มีแฟนๆมาเยอะมากมีอะไรอยากจะบอกแฟนๆที่อยู่ในงานไหมครับ
ครับผมก็ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับ ที่ตั้งใจมาหาผมนะครับ ก็ทราบมาว่าบางคนก็มารอกันตั้งแต่เช้าเหมือนเดิมนะครับ ก็มารอแบบเพื่อที่จะมาอยู่ข้างหน้าอะไรเงี้ยก็ต้องรู้สึกขอบคุณมากๆด้วย วันนี้ก็มีการแจกลายเซ็นกันไป 120 คนอะไรเงี้ยก็คิดว่าคงจะหายคิดถึงกันบ้างนะครับ
และนอกจากนั้นเนี่ยมีแฟนๆที่ดูแบบเหมือนดูเราสดอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับผ่าน AIS Play ด้วย มีอะไรอยากจะฝากถึงพวกเขาไหมเอ่ย
โอ้จริงๆแล้วก็ ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับที่เรามี AIS Play นะครับเพราะว่าบางคนก็อาจจะอยู่ต่างจังหวัด บางคนทำงานอยู่หรือว่าบางคนไม่สามารถมาร่วมงานได้ติดธุระอะไรเงี้ยทาง AIS Play ก็เลยดีใจใจดีนะครับ จัดเป็นแอปพลิเคชันแล้วก็ถ่ายทอดสดให้เราได้ชมกันเหมือนเราได้อยู่ใกล้ชิดกันเลยครับ
โอเคมีเกมให้เล่นนิดนึงครับหยิบหนึ่งใบแล้วก็ตอบคำถาม
วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไป
หยิบหนึ่งใบแล้วก็
ใช่หยิบหนึ่งใบแล้วมา
สีอะไรดีอ่ะ สี นี้เลยสีดำครับ
โอเคเดี๋ยวจะมีคำถามอยู่ข้างใน ถามไปเรียนเลย หากแปลงร่างได้อยากเปลี่ยนเป็นศิลปินคนไหนเพราะอะไร
จริงๆอยากเป็นศิลปินทุกคนนะครับ เพราะว่าทุกคนมีความเก่งและมีความสามารถ ไม่เหมือนกันเลยนะครับ ก็เลยอยากจะเป็นทุกคนเลยครับ อยากเก่งเหมือนทุกคน แต่ว่าคนที่ไม่อยากเป็นมากที่สุดคือโอ๊ตปราโมทย์ครับ
ทำไมอะครับ
ก็ไม่อยากเป็นเหมือนมันนะครับ
ให้งานเองว่า
เอา
ให้
อะไรนะ
เข้างานเอง
ล้อเล่นล้อเล่นนะครับเพื่อนจริงๆแล้วก็
ให้เข้างานเองเองแล้ว
เดี๋ยว
จะดู Netflix
เออ คงไม่ได้เปลี่ยนนะครับก็คงจะเป็นตัวเองของผลิตโชคแบบนี้ครับ
ผมยื่นใหม่นะ
โอเค
ครับ
ครับครับ เดี๋ยวให้พี่เป๊กอ่านอันนี้เองเนาะ
อ่ะหากแปลงร่างได้อยากจะเปลี่ยนเป็นศิลปินคนไหนเพราะอะไร
ใช่ประมาณนี้นะ อีกทีนะครับพร้อมครับ5 4 3 2
หากแปลงร่างได้อยากเปลี่ยนเป็นศิลปินคนไหนเพราะอะไรครับ
โอเคครับครับ
เย้
เรียบร้อยขอบคุณครับ
คำถามเดียวเหรอครับ
ใช่เป็นอันเดียว
อยากเล่นอีกเหรอ
อยากเล่นอีกเหรอ
ง่ายจัง
เอา เดี๋ยวเซ็นตรงไหนพี่
อันนี้บอก
Live ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวขออีกคำถาม คือพี่เป๊กขออีกคำถามเดียว
ได้ครับ
ให้พูดถึง ไอ้เนี่ยครับสยาม History ให้พูดถึงสยาม History หน่อยในเรื่องราวแบบเหมือน อดีตของเราอะไรอย่างเงี้ยกับการมาสยาม
สยาม Discovery สยาม History
History มันเป็น History ก็คือแบบเรื่องที่เกิดขึ้นที่ ใช่สยามของเรา
ในแถวสยามเนี่ยครับ
ใช่เป็นเรื่องของเราเมื่อก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย
โอเคครับ ฮัลโหล
สู้นะฮะ
จ้า อืม ดีจ้า
ครับกล้อง record ครับ
โอเค
ครับ
ถามถึง อดีต หรือว่าการมาสยามครั้งแรกของเป็กหน่อยว่าแบบมี history ยังไงบ้าง
ครับก็สำหรับมาการมา สยามสแควร์นะครับ ของผมเนี่ย คือจริงๆแล้วต้องยอมรับเลยว่าสมัยก่อนเป็นเด็กเซ็นเตอร์พอยต์นะครับ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันเลิกเรียนก็จะต้องมานั่งที่ลานน้ำพุเหมือนกันนะครับ <laughs> แล้วก็มาหาเพื่อนมาทานข้าวมาแบบเหมือนมา hang out กับเพื่อนๆที่นี่อะไรอย่างเงี้ยครับก็ มาซื้อของมาดูหนังนัดเพื่อนทำอะไรด้วยกันที่นี่ทั้งหมดเลยครับ ก็เลยคิดว่า สยาม history ของผมนะครับน่าจะเป็นเนี่ยแหละครับเกี่ยวกับเซ็นเตอร์พอยต์ครับเลิกเรียนก็มาเลิกเรียนก็มาครับ
เออเคยมาสร้างวีรกรรมอะไรแปลกๆเอาไว้ที่นี่ไหมครับ
ถ้าเรื่องของวีรกรรมแปลกๆอาจจะไม่มีนะครับมีแต่ว่าการแต่งตัวแปลกๆแน่ๆเลย เพราะว่าสมัยก่อนนะครับมันเป็นถ้าเป็นยุคเซ็นเตอร์พอยต์มันจะมีความแต่งตัวแบบ แบบเรียกว่าอะไรอะเด็ก คือมันจะต้องเป็นเด็ก ปีโป้อะครับเป็นแต่งตัวเป็นสีอ่ะเป็นเกงสีนี้เสื้อสีนี้อะไรอย่างเงี้ยบางทีก็เคยใส่กางเกงสีส้มมาแล้วเหมือนกันเสื้อสะท้อนแสงอะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนจะฮิตกันนะครับ
มีความประทับใจอะไรเกี่ยว กับที่นี่ไหมครับที่สยาม
ก็ประทับใจนะครับคือเติบโตมาก็เหมือนวัยรุ่นทุกยุคเลยนะครับมีสยามคอยเป็นแบบว่าเป็นบ้านหลังที่สองแล้วก็เป็นแหล่ง hang out มีร้านอาหารดีๆมีร้านเสื้อผ้าดีๆ คิดอะไรไม่ออกก็มาสยามอะไรเงี้ยก็ สนุกดีครับช่วงชีวิตวัยรุ่นนะครับ
โอเคให้ฝากผลงานทิ้งท้ายนิดหนึ่งครับผม
ครับผมก็ตอนนี้มีเพลงใหม่แล้วครับล่าสุดเลยนะครับ ออกให้ทุกคนได้ชมกันแล้วนะครับชื่อเพลงว่าโทษที่เอาแต่ใจนะครับสามารถไปดาวน์โหลดกันได้นะครับที่ ดอกจัน1230030นะครับ หรือว่าไปสามารถฟังกันได้ที่ iTunes นะครับ หรือว่า Joox หรือว่าเป็น AIS Play ก็มีเพลงผมเหมือนกันนะครับ
เออแล้ววันนี้เราได้เล่นเพลงนี้ด้วยหรือเปล่าครับ
วันนี้ก็ต้องจัดเพลงนี้แน่นอนเป็นเพลงใหม่แล้วทุกคนรอคอยนะครับ เราก็จะต้องเล่นแน่นอนครับ
โอเคเรียบร้อยครับครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับเรียบร้อยหมดแล้วครับ
แจกลายเซ็น อ่ะแจกลายเซ็น
เย้
อ่ะ บนนะ
รอนานไหม ให้ความเคารพเหรอครับ
เอ้ย อีตัวนึง
ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณมากเลยครับที่มานะครับ
ขอบคุณนะคะ
ได้ครับ ติดแต่ว่าจางๆครับ ไม่เป็นไรเนาะไม่รู้ว่ามันลบหรือเปล่า ไม่ลบ ได้เจออีกแล้ว เอาเหรอครับ เอา โชคดีนะ ถ้าว่างก็แวะมาครับ พี่อะไรครับ
มนค่ะ
มนนะครับ
MON แต่ขอตัว
เขียนภาษาไทยเลยมน
จ้ะ
นี้ได้ไหมครับ
ได้ได้ได้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
กางเกงเปียกเลย
ทำไมเปียก
ก็เมื่อกี้อยู่ตรงหน้าหมดเลยค่ะ
เปียกฝนเหรอครับ จริงเหรอ
ไม่เหลือจริงๆอยากให้เซ็นหมดแต่ว่า
แล้วมัน
เปียก
ไม่ แล้วเสื้อไม่เปียกเหรอครับ
ก็เสื้อกันฝน ทันเกือบทันค่ะ
อ๋อ ตอนนี้หายตกแล้วใช่ไหมครับ
อาจจะแล้วนี่เป็นหุ่น signature ที่ตามเฮียนมากเลยอยากเซ็นมากแต่ว่ามันเปียกวันนี้
จริงเหรอ มาลองดูป่ะครับ
มันน่าจะเปียกมากค่ะไม่น่าเซ็น
ข้างในไหม แหม
มากค่ะ
ข้างในยังได้อยู่ครับ
นะ
แต่ต้องเอาไปตากนะไม่งั้นมันจะ
ต้องเอาไปของตัวเอง รองเท้ามีปลาคาร์ฟด้วย
เรียกครับ โอ้ รูปนี้นั้น ชื่ออะไรครับ ขอบคุณมากๆครับเปียกหรือเปล่าครับ
เปียกค่ะดู
เปียกเหมือนกัน กันน้ำเปล่า
การค่ะ
โทรศัพท์เปียกเลยเหรอ
โทรศัพท์ก็เปียกเหมือนกัน
เปียกเหมือนกัน
เปียกนะ
มาเลย
เปียกทุกคนเลยนี่
สนุกดีค่ะพี่เป๊กไม่เป็นไร
โอ้ ช่วยจับหน่อยนะครับ
อืม ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ เย่เปียกเปล่าเปียก วันนี้ดูเปียกหนัก ตรงนี้เนาะ ชื่ออะไรครับฮะ มอ มอ นี่ขอบคุณครับ
หืมเปียก
วันนี้เปียกจัง โอ้ เจนหน่อยดีอะครับ
ไหนก็ได้เฮียวันตีซินเห็นไวไฟมีชีวิตเปล่าข้างหลัง
ไม่ไฟอันไหนนะครับ
ผลิตโชค
อ๋อ
รอช้าง
อ๋อช้าช้างเหรอ
โยกอยู่เนี่ย
เมื่อยไหม
อืม
ขอบคุณมากนะครับ
เปียกเลยอ่ะ
เปียกเลยอ่ะ
เคสมันจะเก่า
ใช้สีชมพูครับ
แต่เคสมันจะเก่าไปหรือเปล่า ไม่มี
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่ค่อยออกเท่าไหร่ครับ แต่ก็ได้เป็นนีออนนีออน
ได้ไหม
มันแบบ
ไม่เป็นไรค่ะเคสเป็นไร
ได้ไหมครับ
โอเคละ
ขอบคุณมากนะครับ
มันติดใช่ไหมมันไม่หลุดใช่ไหม
ไม่มองหน้าเลยอ่ะ เฮ้ยปากกา มัน ไม่ค่อยติดนะครับ ลอง
มันก็เซ็นตรงไหนอะคะเสียกล้อง
อ๋อโอ้ อย่างนี้ไม่ออกนะ
ไม่ออก
ขายต่อยากนะ
ขายต่อยยาก
อาจจะขายได้ราคาเยอะกว่าเดิม
โอ้ย แต่อาจจะนะ อาจจะ
ได้เยอะกว่าเดิมแน่นอนค่ะ
หมดแล้วใช่ไหม
เอาหมดแล้วเหรอครับ
หมดแล้ว
แล้ว
โอเค
ขอบคุณมากๆนะครับที่มาแล้วเดี๋ยวไปดูครับ
ไป
เชียร์ด้วยนะครับ
เปียกมาแล้ว
นะ สุดเสียงนะ เต็มที่นะครับ จำช่วยด้วยนะ
ปะขอบคุณนะคะ ระวังระวังไฟดูดเด้อ
ไปสิงคโปร์ดีๆนะครับ โอเค
อาจจะมาหาใหม่นะ
มาหาใหม่นะครับขอบคุณมากๆเลยบ๊ายบาย
ไฟ
เจอกันเจอกัน มามามา มามามา
3 วัน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เย้เย้ เปียกนะ
ไม่กอดแต่ขอจับมือ ขอจับมือ
ครับ ขอบคุณนะต้องไม่สบายแน่ๆเลยหรือเปล่า ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวว่างๆจะเอาป้ายไฟไปเชียงใหม่นะคะ
มานะมานะ
เนี่ยไม่อ้วนเลย
ไม่อ้วนเหรอ
ไม่อ้วนเลย
ชอช้างชอช้างจำได้แล้ว
น้องชอช้าง
ขอบคุณครับ ไงเดี๋ยวเจอกันบนเวทีนะ ครับ ขอบคุณครับ โอเค บ๊ายบายแล้วเจอกันบนเวทีนะครับ บ๊ายบายครับ AIS Play แล้วเจอกันบนเวทีครับ ขอบคุณครับ